พรรคสร้างอนาคตไทยนำโดยนายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรค นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค นายสุพลฟองงามรองหัวหน้าพรรคและประธานภาคอีสาน นายนฤทธิ์เชยกลิ่นรองหัวหน้าพรรคและโฆษกพรรค นายวัชระกนิการองเลขาธิการพรรคและประธานภาคกลาง นายสุทธิชัยจรูญเนตรรองประธานภาคอีสาน นางสาวโซนรังสีเฉลิมชัยกิจรองโฆษกพรรค นายมนชีพศิวศินางกูลหรือครูเป็ดกรรมการบริหาร พร้อมทั้งเปิดตัวนายเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครจังหวัดอุบลราชธานีเขตเจ็ด นายวิชัยสวัสดิภาพผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครจังหวัดอุบลราชธานีเขตเก้าและนางสาวโยธาการฟองงามผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครจังหวัดอุบลราชธานีเขตสาม ลงพื้นที่อำเภอวารินชำราบเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมกับให้กำลังใจพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในศูนย์พักพิงเทศบาลวารินชำราบเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ด้านกลุ่มผู้แทน สิบเจ็ด ชุมชนและอสม.เข้าต้อนรับ เปิดเผยว่าซึ้งใจที่เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมกับอวยพรให้ได้เป็นรัฐบาลและฝากความหวังให้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนนายอุตตมะกล่าวว่าจากการลงพื้นที่พบว่าประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนักกว่า สองพัน ครัวเรือนจำนวนกว่า หกพัน คนช่วงกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องออกจากบ้านมาอาศัยที่ศูนย์พักพิงบางส่วนก็ติดอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมสูงขาดแคลนน้ำอาหารขณะที่ดูเหมือนความช่วยเหลือจากภาครัฐเองจะยังไม่เพียงพอและทันสถานการณ์จึงอยากเสนอให้รัฐบาลระดมความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายมาช่วยคนอุบล ในส่วนของพรรคจะพยายามดูแลประชาชนเท่าที่กฎหมายเปิดทางให้เนื่องจากขณะนี้กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งมีผลบังคับแล้ว อย่างไรก็ตามปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่อุบลตลอดจนทั้งภาคอีสานจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบแม้หลายปีที่ผ่านมาทุกรัฐบาลจะออกมาพูดเรื่องการบริหารจัดการน้ำโขงชีมูลแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆนักจำเป็นต้องนำกลับมาดำเนินการอย่างจริงจังและยึดโยงกับการบริหารน้ำระดับชุมชนมีการขุดแก้มลิงเก็บน้ำรวมไปถึงสนับสนุนการกักเก็บน้ำระดับครัวเรือนเช่นธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งจะเป็นการจัดการที่ยั่งยืนตนคิดว่าประเทศไทยจะต้องจัดการน้ำโดยด่วนเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลกจะทำให้ประเทศไทยพบกับภัยพิบัติหนักขึ้นเรื่อยๆนับจากนี้ ด้านนายสนธิรัตน์กล่าวว่าตนลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ด้วยข้อจำกัดกติกาทางการเมืองทำให้ตนและพรรคสร้างอนาคตไทยถึงแม้อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากเพียงใดก็ทำได้แค่เพียงการให้กำลังใจเท่านั้น ในภาวะที่ปัญหาน้ำท่วมหนักทั่วประเทศขณะนี้ น่าเสียดายที่พรรคการเมืองต่างๆมีข้อจำกัดในการที่จะใช้บุคลากรของพรรคการเมืองในการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชน โอกาสแบบนี้ต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ดังนั้นจึงอยากฝากถึงกกต.ว่าจะมีช่องทางใดที่พรรคการเมืองสามารถแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนได้บ้าง ก็อยากให้กกต.ลองพิจารณาดู เพราะว่าเป็นภาวะของความยากลำบากของพี่น้องประชาชนจริงๆด้านนายสุพลกล่าวว่าพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่รับมวลน้ำทั้งหมดไล่มาตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาจนมาถึงอุบลราชธานี ซึ่งขณะนี้ถือว่ามวลน้ำจริงยังมาไม่ถึง แต่ระดับน้ำในตัวจังหวัดเองก็อยู่ในระดับที่สูง ตนและว่าที่ผู้แสดงเจตจำนงเป็นผู้สมัครสสของพรรคได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทุกวันด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชน แม้ว่าจะแจกสิ่งของช่วยเหลือไม่ได้แต่อย่างน้อยก็เป็นฝ่ายประสานความช่วยเหลือที่สามารถทำได้อย่างเต็มที่รวมถึงการให้ข้อมูลพื้นที่กับฝ่ายนโยบายและยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อวางนโยบายการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ซึ่งตนมั่นใจว่าด้วยบุคลากรที่มีความสามารถของพรรคและการทำงานที่สอดประสานทั้งคนในพื้นที่และส่วนกลาง จะนำไปสู่การแก้ปัญหาดังกล่าวได้อย่างแน่นอน